สวัสดีค่ะฮาน่าค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาเทพารักษ์นะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ ตอนนี้นะคะน่าจะพาทุกท่านนะคะมาดูรถรุ่นใหม่ของ Next Gen นะคะของปี สองพันยี่สิบสอง ว่าโฉมเป็นแบบไหนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น Open Cab นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ XL Plus Sport นะคะ ก็มาเริ่มที่กระจังหน้านะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นรูปทรงใหญ่แบบนี้เลยนะคะ จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนไฟก็จะเป็นไฟแบบ reflector นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นแม็กยาง สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ เป็นแม็กขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ มาดูตรงนี้นะคะก็จะเป็นเทอร์โบ แบบนี้เลย รุ่นนี้ก็จะมีกระจกไฟฟ้านะคะ ปรับไฟฟ้าค่ะ บันไดข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ลายแบบนี้เลย แล้วก็มาดูตรงฝาถังน้ำมันนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบ central lock นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าล็อกรถก็ไม่สามารถที่จะเปิดฝาถังน้ำมันได้นะคะ รุ่นนี้ก็ Next Gen จะบรรจุน้ำมันได้ถึง แปดสิบ ลิตรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ แบบเรียบ สาม นิ้วค่ะ ไฟนะคะไฟท้ายนะคะ มาดูจะมีไฟท้ายดวงที่สามแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะมีการสกรีนนะคะ เป็นรุ่นตัวอักษร Ranger แบบนี้เลยค่ะมาดูภายในกันนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นจอดิจิตอลนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แปด นิ้ว จะเป็นระบบไฟฟ้าที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ จอตรงนี้นะคะก็จะเป็น สิบ นิ้วนะคะ สั่งการด้วย Sync โฟร์ เอ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา แล้วก็จะมี central lock ตรงนี้ด้วยนะคะ มาดูตรงฝาท้ายกระบะนะคะ อ่า เดี๋ยวน่าจะให้ดูนะคะ รุ่นนี้ว่าจะเป็นแบบไหน ก็จะมีอ่าที่วัดนะคะ ก็ แล้วก็จะมีจุดสองจุดตรงนี้ที่ลูกค้าสามารถ ยึด C-clamp อะไรพวกนี้ได้เลย รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น Open Cab ที่เปิดได้นะคะ มาดูด้านหลังกัน นี่เลย อ่า จะมีลำโพง สองนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ที่วางของฝั่งนู้นก็จะเป็นใส่เครื่องมือ น่าจะบอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น อ่า Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ ราคารถอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าอ่าจองจองตอนนี้นะคะ ก็จะได้บัตรน้ำมัน สองหมื่น บาทนะคะ กด Like กดแชร์ฟอร์ดรุ่งเจริญพัฒน์ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็โทร ศูนย์สอง สามแปดห้า หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะคะ โอเคค่ะ ลากันเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ